กินไม่ได้ ช็อกโกแลตหนูกินไม่ได้ลูกอัลฟาโหยนั่งพับเพียบดีเกิน รอยังมีความหวัง โอ้ยน่าสงสาร โอ้ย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 ไปเล่นของเล่นดีกว่า ได้ของเล่นใหม่แล้วครับท่าน
อ่ะอัลฟาหนึ่ง
อัลฟาค่ะแน่
อัลฟาของหนูอยู่นู่น
ของอัลฟาอยู่นู้น นี่นี่นี่
อืม อืม
อะไร
อืม เอออัลฟาอยู่นู่นโอเค
เอออัลฟาเล่น เอออุ้ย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 ได้ของเล่นใหม่อุ้ยโอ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 ้ยมีเสียงมีเสียง
ดินอย่างน่ารักเลยเด้ เด็กอย่างน่ารักตัว
นู่นน่ะ
เออเหยียบตีน เหยียบตีนเหยียบตีน
แน่นี่นี่นิว ของนิวอยู่เนี่ยนิว อ๋อนิวของใครนี่ นิว
ไปแย่งเด้อ
อ๋อนิวเนี่ยไปแย่งเขาไปแย่ง
ไปแย่งเขา อืมอืมก็จะเอาสองตัวน่ะไม่ยอมแบ่งน่ะ
นั่น นั่น
ซื้อของเล่นมาให้
เล่น
จะเอาสองตัวไม่ยอมแบ่งเอาฟ้าไง จะเล่นสองอย่างเลยข้าไปในป่าน นั่น
แน่นได้ยินไม่ใช่ของกินไปแล้วนู่น
ไม่ต้อง
ไม่ค่อยเห็นแกกินเลยเนาะ พ่อยาย
ยินเสียงอะไรก็บ่ได้
แล้วเนี่ยเอาฟ้าได้เดียว
อ่านนะ
นั่นนั่น
ชอบอันนี้เหรอชอบหนูเหรอ
มันเป็นสีไง
ไม่ใช่มันอยากได้สองตัวสองอย่าง
อัลฟาทำอะไร อัลฟาจะทำอะไร
มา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  อันนี้มา ดู ติ๊กต็อก อ่ะ
นั่นโอ้ยอัลฟาใช้มันยาหญิง อุ้ยมีเสียงด้วย ปิ๊บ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 เมื่อกี้เนี่ยปิ๊บปิ๊บมีเสียงด้วย ปิ๊บปิ๊บมีเสียง ปิ๊บปิ๊บมีเสียง โอ้ย เสียงกา กามาลูก กา กา เอาฟ้าเล่น สบายใจเลย วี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  ขาก็สั่น ไฟ ฟันก็ไม่มี วีวี วี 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 เฮ้ยเหนื่อยละ นี่เอ้ยเอาหนึ่งเอาใหม่แล้ว เอาหนึ่งสองสาม ฮึบ รีบ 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 เอาฝ่าหนูจะเอาให้พังเลยหรือไง รีบ กัดจนหน้ามูทู่หมดแล้วอัลฟา
ชอบไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไหม บริหารฟัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเนี่ย เครียดเนี่ย
ไม่เล่นแล้วเหนื่อย
เอาแล้วทำหน้ามูทู่ทำไมล่ะ
เหนื่อยแล้ว
มันเป็นอะไร ฮะ เหมือนชีวิตนี่ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม มันเป็นอะไร อกหักเนี่ย ฮะ มันเป็นอะไร อกหักเนี่ย ใครทิ้ง ใครมาหักอก ฮะ ใครมาหักอกคือเป็นสภาพนี้ ฮะ มันเป็นอะไร ฮะ ในอกในใจมันเป็นอะไรนี่นะฮะ พูดมาดู ฮะ เหมือนชีวิตนี้จะไม่เหลืออะไรแล้ว มันเป็นอะไร อ๋อ สรุปคือ ง่วงนอน ก็เลยอยู่สภาพนี้